จริงๆแล้วว่าโลกเราทุกวันเนี้ยมันไม่ได้วัดกันแค่คุณภาพของสินค้าอย่างเดียว แต่มันวัดกันที่ว่า คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมล่ะ ตกงานตอนที่อายุ 50 แต่ก็ยังอยากจะทำงานอยู่นะ ไม่ได้อยากจะเกษียณ แล้วหางานยากมาก เรียกว่าหาไม่ได้เลยดีกว่า อยากจะเริ่มต้นใหม่อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เพราะว่าไม่เก่งเลยสักอย่าง
มีความคิดว่า
อายุขนาดนี้นะ จะไปเริ่มทำอาชีพใหม่ทำอะไรใหม่ๆ มันสายไปหน่อยไหมอ่ะ คุณรู้ไหม ฉันเคยถามตัวเองแบบนี้ทุกข้อเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆ คือฉันน่ะออกจากงานมาตอนปี 2017 ช่วงนั้นน่ะกระแส slow life กำลังมาแรงเลย คือออกไปเกษียณก่อนกำหนดออกไปทำงานที่เรารัก แล้วเดี๋ยวเงินก็จะตามมาเองบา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  แล้วฉันก็ดันคิดอย่างนั้น ก็ออกกลับไปบ้านต่างจังหวัด แล้วก็ไปทำสวนออร์แกนิก ทำแบบจริงจังเลย สวนออร์แกนิกของฉันเนี่ย ฉันทำจนได้มาตรฐาน Organic Thailand เลยนะ ได้ออกทีวีด้วย แต่เรื่องจริงก็คือชีวิตมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น มันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าไอ้การทำสวนเนี่ย คือมันไม่ใช่แบบมาทำตอนเช้า อยู่ตอนกลางวัน มันเหมือนมันต้องทำตลอดอ่ะ ผักนี่ถ้าไม่เก็บตอนนี้ มันก็จะแก่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบชิลอย่างที่เราคิดนึกออกปะแล้วที่สำคัญเลย คือเราอ่ะ จะกินแค่ผักในสวนก็ไม่ได้ไง เราก็ต้องกินข้าว ข้าวก็ต้องซื้อ น้ำมันก็ต้องเติม คือค่าใช้จ่ายก็มีทุกวัน ค่าฟงค่าไฟ คือชีวิตมันก็ต้องใช้ชีวิตอ่ะ แล้วเรื่องจริงก็คือผักในสวนเนี่ย มันไม่พอเลี้ยงมันไม่พอเลี้ยงตัวเองอ่ะ มันไม่พอที่จะแบบว่าจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆใดๆ เราก็เลยต้องทำของขึ้นมาทำไปขายทำเพื่อไปขาย แต่ก็ขายไม่ได้ คือฉันก็พยายามทุกทางอะทำของตั้งแต่เช้าถึงดึก วิ่งขายของวิ่งมันทุกตลาดที่ไหนที่เขาบอกว่าที่ไหนที่เขาให้เราเข้าไปขายที่ไหนที่ขายได้อะไรเงี้ยจะเข้าไปหมด แม้กระทั่งกรุงเทพอะไปกรุงเทพอะไปเช้าเย็นกลับเสาร์อาทิตย์เนี้ย ฉันก็เตรียมของตอนคืนเช้าวิ่งไปอย่างเงี้ย แต่ก็คือส่วนมากอะกำไรไม่ต้องพูดถึง เราขายเอาสังคม
Wow.
ไม่ใช่ เราขายเอาตังค์นั่นแหละ แต่มันขายไม่ได้ แค่ได้กำไรมาเป็นค่าน้ำมันรถอะเราก็ดีใจกันจะแย่อยู่แล้ว ตอนนั้นฉันก็เครียด ฉันก็สงสัยอยู่ว่าทำไมวะทำไมคนอื่นมันขายได้วะของมันก็อย่างนั้นเนาะจนสุดท้ายฉันคิดขึ้นมาได้ว่าจริง ๆ แล้วโลกเราทุกวันเนี้ยมันไม่ได้วัดกันแค่คุณภาพของสินค้าอย่างเดียว แต่มันวัดกันที่ว่าใครรู้จักคุณอะ จุดเปลี่ยนก็คือเมื่อตอน 2 ปีที่แล้ว ฉันก็มีหลาน ก็คือฉันอะอยากจะสอนหลาน อยากจะสอนภาษาอังกฤษหลาน คือเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง เราก็หาวิธีในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ใน Google นี่แหละ ก็หาจริงจังเลย ใน Google ใน YouTube คลิปไหนที่เขาว่าสอนว่าเด็กสองภาษาอะไรดูหมด ทีนี้มันก็มีคำหนึ่งที่มันกระเด้งขึ้นมาที่ฟีด มันเป็นคำว่า Digital Nomad Digital Nomad คืออะไรวะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่ก็คือพอสงสัยแล้วอ่ะ ก็เริ่มต้นการหาข้อมูล แต่ครั้งเนี้ยก็คือตั้งใจว่าเออฉันจะทำอันนี้แหละ หาข้อมูลไปได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ลงมือทำไปด้วย แต่คือจริงๆอ่ะ มันก็ใช้เวลาเยอะกว่าชาวบ้านอยู่ เพราะว่าฉันไม่มีทุนไง ไม่มีเงินลงทุนที่จะไปเข้าคอร์สที่จะไปอะไรเหมือนเพื่อนเหมือนใครๆคนอื่น ใช้วิธีงมเอาโค้ชคนไหนกูรูคนไหนที่เราชอบที่เราถูกใจอย่างเงี้ยเราก็จะไปตามดูคลิปเขาเราก็จะไปตามดูไลฟ์เขาส่วนมากหลาย ๆ หลาย ๆ คนอ่ะเขาก็จะมีไลฟ์ที่แบบสอนสดที่แบบสอน research สอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปดู กว่าจะขายได้ก็คือ เออ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาบอกอะเข้าใจปะคือเขาก็จะต้องขายคอร์สเนาะเขาก็จะมีบอกแค่นิดๆหน่อยๆที่เหลือเราก็ไปงมเอาเองเหมือนเดิม ก็พยายามจนถึงปีที่แล้วอะเออ ก็เพิ่งจะเริ่มขายได้ ฉันก็พอใจนะ เพราะว่าสิ่งที่ได้กลับมาตอนเนี้ย มันก็คือ ถึงมันจะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้อะแต่สุดท้ายฉันก็พิสูจน์ได้ว่าเออไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อ่ะ คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้อ่ะ ถ้าเราพยายามอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าอายุขนาดนี้แล้วมันสายเกินไปแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะ ฉันจะบอกว่ามันยังไม่สายเลย แค่คุณยังไม่ได้ลงมือทำมันเท่านั้นเอง
ฉันน่ะปรับปรุง YouTube ช่องนี้ขึ้นใหม่ เพื่อเอาไว้แชร์ประสบการณ์การทำงานออนไลน์ของมนุษย์ยายเป็น introvert ด้วยอย่างฉัน ในมุมของฉันเท่านั้นค่ะ เป้าหมายก็แค่อยากให้คนที่เจอปัญหาแบบเดียวกันได้ไอเดียหรือแรงบันดาลใจ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์มาคุยกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ